สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการต่อใช้งาน Insert Send Return นะครับสำหรับ SSL 18 กันนะครับ จะมีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็คือ SSL 18 นะครับ แล้วก็จะมี Outboard Gear ของอะไรก็ได้นะครับ ที่ทุกคนต้องการจะใช้งานนะครับ ก็วันนี้นะครับผมใช้เป็น SSL Fusion นะครับ และอุปกรณ์ต่อมานะครับที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือตัวสายสัญญาณนะครับ ซึ่งสายสัญญาณนะครับก็จะมีทั้งหมด 6 เส้นนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับ TRS to TRS จำนวน 2 เส้นนะครับ แล้วก็ TRS to XLR ตัวผู้นะครับจำนวน 2 เส้น และ TRS to XLR ตัวเมียนะครับจำนวนอีก 2 เส้นนะครับ ในการต่อตัว Outboard Gear เข้าไปในตัว SSL 18 กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ setup ข้างหลังกันเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ตัวหลังเครื่องของตัว SSL 18 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาสังเกตตัว Send Return ของตัว SSL 18 นะครับ ก็จะอยู่ที่ข้างหลังเครื่องตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันจะเขียนว่า9/1 Send นะครับ แล้วก็ 10/2 Send นะครับ ให้เราทำการต่อตัว Send ด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะใช้เป็นสาย TRS นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหัว XLR ตัวผู้แบบนี้นะครับ เข้ามาที่ฝั่ง left ของ Outboard Gear ของเรานะครับ แล้วก็ต่อตัวช่องข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเข้ามาที่ฝั่ง right ครับ หลังจากที่เราทำการต่อตัว Send นะครับ เข้ามาที่ตัว SSL Fusion เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการใช้สายประเภทนี้นะครับ เป็น XLR ตัวเมียนะครับต่อจากตัว Output ของ Fusion นะครับ ฝั่ง left นะครับ หรือฝั่งซ้าย แล้วก็ต่อเข้าไปที่ตัวช่อง Return นะครับ ช่อง Return จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งขวานะครับ เข้าไปที่ช่อง Return ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ทำการต่อตัว Send แล้วก็ Return นะครับ เข้าไปในตัว SSL 18 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการต่อ Send Return เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องใช้ตัว Output อีก Output หนึ่งนะครับ ในการมอนิเตอร์ฟังนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมต่ออันนี้นะครับช่อง Output 1 2 นะครับไปที่ลำโพงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องใช้ Output 3 4 นะครับต่อเข้าไปที่ภาค Input อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งสายที่เราจะต้องใช้นะครับก็คือตัวนี้เลยเป็น TRS นะครับ ให้เราทำการต่อช่อง Output 3 4 นะครับ ต่อ 2 ช่องนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปจิ้มที่ข้างหน้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการต่อตัว Output 3 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องเอาตัว TRS อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาเสียบที่ช่อง Input 1 นะครับ อันนี้จะเป็นเส้น Output 3 เข้า 1 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Output ที่ 4 เข้า Input ที่ 2 นะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับที่ตัวเครื่องนะครับให้เราทำการเปลี่ยน Channel 1 นะครับให้เป็น Line นะครับ แล้วก็ Channel 2 นะครับให้เป็น Line หลังจากนั้นนะครับให้เรามาดูที่ตัวโปรแกรม SSL 360 นะครับ ให้เราทำการกด Insert ที่ช่องข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีขึ้นคำว่า Insert นะครับ ให้คลิกลงไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับให้เราเปิดตัวโปรแกรมทำเพลงขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองเช็คตัวตั้งค่านะครับ ให้ตัว Playback Device แล้วก็ Recording Device เนี่ยให้เป็นตัว SSL 18 นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะส่งแท็กเพลงตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำไว้ครับ ไปที่ Output 34 นะครับ ให้เราเลือกเป็น Output 34 แล้วทำการสร้างอีก1แท็กขึ้นมานะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น Print Track นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Stereo ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกเป็น Input 1 2 นะครับ อันนี้ผมจะส่งไปที่ Main Output ไปที่ลำโพงนะครับ หลังจากนั้นลองกดตัว Record ดูนะครับ แล้วลอง Play เสียงเพลงของเรานะครับ สังเกตว่าตัวเพลงนะครับก็จะขึ้นมาที่ตัว SSL Fusion เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะปรับตัวค่าต่างๆ บนตัว Outboard Gear ของเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการปรับแต่งตัว SSL Fusion เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการนะครับ Record หรือว่า Print Track กลับมาที่ตัวโปรแกรมทำเพลงนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเสียงเพลงของเรานะครับ ผ่านตัว Fusion นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Record กันเลยครับ โอเคครับ ทั้งหมดนะครับก็เป็นวิธีการต่อ Insert Send Return นะครับสำหรับ Outboard Gear ไปที่ตัว SSL 18 นะครับสำหรับใครที่มีตัว SSL 18 อยู่แล้วก็สามารถลองเอาคลิปนี้นะครับไปทำตามกันดูได้นะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลองฟังเพลงนะครับที่ผ่านตัว SSL Fusion แล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังกันท้ายคลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ